สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต สถานการณ์รักของคุณค่ะ มากันที่ วันจันทร์มากันที่วันจันทร์ วันถัดมาวันจันทร์นะคะ มาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณใน 1-16 ธันวานี้ มันจะไปในทิศทางใดการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆโดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆ ดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูดูไปเถอะดูไปเถอะนะจ๊ะ อย่างที่บอกอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั่นแหละ อ่ะ มาจันทร์เอ้ย จัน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 นะจ๊ะ The Wheel of Fortune ได้รับข่าวดีอะไรมาจ๊ะ ชีวิตคุณผันเปลี่ยนอะไรมา เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการเปลี่ยนแปลง ใน ชีวิตค่ะ ไปไหว้พระมาเหรอ ไปขอพรมาเหรอคะ ไปขอพรมาหรืออย่างไร 3โอ้ งานดีนะ จะได้รับข่าวดีเรื่องของงานที่คุณรอคอย อะไรที่คุณรอคอยอยู่ คุณจะสุขสมหวังในสิ่งที่คุณรอคอยค่ะ มีเกณฑ์ของได้การเฉลิมฉลองปาร์ตี้ด้วยแหละอ่ะ มา จันทร์ไพ่ใบแรก Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่ของจักรวาล การงานค่อนข้างมีปัญหา มีความขัดแย้งด้วยขัดแย้งทางคำพูด การงานมีคนขัดแข้งขัดขาเยอะ ยังต้องสู้ ยังต้องเหนื่อยอีกนาน แต่การงานของคุณจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการเพิ่มยศเพิ่มตำแหน่ง เพิ่มซี เพิ่มขั้น เพิ่มเงินเดือน อารมณ์นี้เลยน่าจะขยันขยันไป ขยันขยันอะไรที่คุณรอคอยอยู่เหรอ ความรักเหรอ มีความขัดแย้งกันในสายงานในหมู่คณะหรือคนในปกครองคุณอาจจะปกครองคนอื่น หรือคนอื่นปกครองคุณอยู่ก็ตามนะคะ ระวังเรื่องของความรู้สึกที่เราเริ่มไม่ชอบหน้าเจ้านาย หรือเจ้านายเริ่มไม่ชอบหน้าเราประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็มีคนขัดแข้งขัดขาเยอะทีเดียว มีการแข่งขันสูงในที่ทำงาน แต่คุณก็จะต้องทน เพราะคุณอยากได้ตังค์ <laughs> อารมณ์นี้ถ้าคนที่รองานอยู่นะคะ ถ้ารอสอบเอางี้ถ้าคนที่รอสอบแข่งขันสอบแข่งขัน การสอบแข่งขันใดๆก็ตาม คุณจะเป็นผู้ชนะ แต่ในไมค์เกมเนี้ยคุณต้องสู้นะ คือถ้าบอกว่าชนะแล้วก็นอนรอไม่อ่านหนังสือไม่ทำอะไรเลย นั้นก็รอไปเถอะ เพราะฉะนั้นเกณฑ์ของการที่จะมีชัยชนะเกิดขึ้น แต่คุณต้องมุ่งมั่นให้มากไพ่ของการความมุ่งมั่นต้องมีคนเราฝันให้ไกลไปให้ถึงไพ่ของความมุ่งมั่น ถ้าคุณมุ่งมั่นได้ ชัยชนะไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะและยังต้องทนต่อไปเรื่อยๆ การทำงานที่มีคนหมู่มากบางทีก็เกิดความระส่ำระสาย เกิดการไม่ชอบหน้ากันนะจ๊ะ อารมณ์นั้น ถ้าคนรองานคนตกงานอยู่ค่ะ ถ้าคุณตกงานอยู่แล้วรองานใหม่โอเค มีเกณฑ์ของการได้งานใหม่ค่ะ งานใหม่ที่เป็นที่สามารถทำรายได้สร้างเงินสร้างทอง แต่คุณต้องใช้เวลาศึกษาเรียนรู้ และต้องอดทนกับการทำงานให้มากๆเข้าไว้ แค่นั้นเอง จะได้ข่าวดีเรื่องของงาน คุณไปขอพรอะไรมาก็จะได้รับพรตามที่คุณขอ เช่น ขอให้ได้งานที่นี่เถอะก็ได้ หรือขอความรัก ไปขอรักเนี่ยไม่รู้ไปขอให้อยู่หรือขอให้ไป มากันที่ไพ่ความรักบ้างจัน ความรักมีอุปสรรคความรักมีปัญหาความรักที่เราเลือกเขาไม่ได้หรือเขาเองเลือกเราไม่ได้ ความรักที่ผิดที่ผิดทางผิดเวลาผิดศีลธรรมหรือเปล่า ปัญหาอีกเยอะอุปสรรคอีกเยอะค่ะ คุณยังต้องฝ่าต้องฟันและต้องทน รักของคุณอาจารย์มองว่าบางคนอาจจะไปอยู่ใน third party นะคะ ไปอยู่ใน third party อย่างที่บอกรักกันในวันที่สายไหมเราอยู่เราก็แอบมารักใครสักคนในวันที่มันล่วงเลยมาขนาดนี้ หรือว่าเรามีคนของเรา เขาเองมีตัวจริงของเขาอยู่ รักนี้ต้องอดทน ระวังความขัดแย้งค่ะ ถ้าคุณเจอรักสามเศร้านั้น คุณอาจจะเกิดความขัดแย้งกันได้ คุณอาจจะไปรับรู้ว่าคนที่คุณคุยด้วย เขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว เขาไปแอบคุยกับคนอื่นด้วย เช่นเดียวกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเลือกดูดี เลือกให้ถูกคน The Lover แบบเนี้ยไพ่ของชาติอดีต ไพ่ของพรหมลิขิต เพราะฉะนั้นพรหมลิขิตขีดเขียนเรามาเจอกัน แต่ดูดีๆว่าที่ขีดเขียนมาน่ะเป็นคนแบบไหนนิสัยยังไง เขามีคนของเขาอยู่หรือเปล่า หรือว่ารักที่เขาเองไม่ให้สถานะเราให้สถานะแค่เพื่อน บางคนอยู่ในสถานะอะไรก็ไม่รู้ บางคนอาจจะเป็น friend with benefit ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในความรักความสัมพันธ์เนี่ยดูดีๆดูดีๆนะจ๊ะโอเคไหม5ถ้วย Queen of Wands Six of Cups ถ้าคิดถึงคนรักเก่าๆอยู่อยากคุยกับคนรักเก่าๆลองไปทักทายเขาดู มีโอกาสของการได้รับการตอบกลับด้วยแหละ อารมณ์นั้น ถ้าคุณความรักของคุณเป็นลักษณะของต่างวัยต่างอายุ เขาเด็กกว่าคุณ คุณแก่กว่าเขาก็ได้ ก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ แต่มันจะมีคำบางคำเรื่องบางเรื่อง หรือเขาพูดอะไรให้ทิ่มแทงจิตใจเรา จะใช้คำพูดที่ทิ่มแทงกันซะมากกว่านะคะ ให้ระวังตรงจุดนั้น คือเขาพูดอะไรที่แบบทำให้เราต้องเสียใจอะอารมณ์นั้นแหละ อารมณ์นั้นแหละ The Fool ค่ะ Queen of Cups ค่ะ The Fool The Star ค่ะ คุณอาจจะดีลกับพฤษภ ดีลกับพฤษภดีลกับกุม ดีลกับ Lover เมถุนแล้วก็สิงห์นะจ๊ะ รักที่คุณรอคอย ถามว่าจริง ๆ คุณรอคอยจริงๆไหม ไม่หรอกคุณกำลังจะเดินออกไปข้างหน้ามากกว่า หรือไอการรอคอยของคุณน่ะ รอให้คุณเจ็บ รอให้คุณทุกข์น้อยลง เจ็บน้อยลง เศร้าน้อยลง อย่างนั้นมากกว่า โอเคไหม ไปที่คนที่คุณรักกัน วันจันทร์ คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้างคะ คนที่คุณรัก ไปดูชีวิตเขากันค่ะ King of Cup ค่ะ9เหรียญรักตัวเองเป็น10ดาบทั้งเจ็บทั้งรักทุกข์กลับมารักตัวเองแล้วรักอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าจะเอาไหมคือความรักมันอยู่ตรงนี้นะคะแต่เขาไม่แน่ใจเลยว่าการกลับมาแล้วมันจะเลิกกันไหมการกลับมามันจะต้องจบลงอีกไหมกับ2เขาพยายามตัดแล้วค่ะเขาพยายามตัดอะไรสักอย่างเพื่อกลับมารักตัวเอง9เหรียญคือรักตัวเอง คือมั่นอกมั่นใจมากแต่ความเจ็บยังคงอยู่ความเจ็บช้ำความรู้สึกว่าเราเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของเราหรือเราเลือกที่จะตัดเขาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ถูกต้องไหมเขาอยู่ในอารมณ์เหล่านั้นมีการทะเลาะกันด้วยคำพูดการกระทำคิดมากเครียดจิตตกออกไม่ได้ไปไม่ถึงนะจ๊ะอารมณ์ของเขาอาจจะเป็นรักที่เขาไม่เลือกคุณหรือคุณไม่เลือกเขาแต่จะมีเกณฑ์ของการได้ทักทายกลับมาแล้วได้ปรับความเข้าใจกันจริงๆนะมันมีเกณฑ์แบบนั้นนะ อ่ะไปกันที่ เขาคิดยังไงกับคุณคะ วันจันทร์ วันนี้อาจารย์มึนๆหัววันจันทร์ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ Ace of Cups รักสิรักรักจะรักรักนะรักแต่ไม่อยู่ตรงนี้แล้วค่ะความรักยังคงอยู่ตรงนี้แต่เบื่อกับการวิ่งตามแล้วค่ะเขาบอกว่าเขารักคุณมาก เขาคิดยังไงกับคุณเขารักคุณมากแต่การที่รักคุณมากไม่ว่าจะคุณจะทำอะไรเขาไม่ถูกใจไม่พอใจหรือเติมเต็มเขาไม่ได้เขารักคุณเขาเลยต้องเดินจากไปกับความสัมพันธ์นี้เพราะเขาเองเขาก็คิดว่าถ้าเขาต้องวิ่งตามกับอะไรสักอย่างที่มันไม่เติมเต็มกันก็ไม่อยากจะวิ่งตามสิ่งนั้นอีกแล้วเหมือนเขาให้ความรักเขาทุ่มเทไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาจะไม่ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเขาเกิดความรู้สึกว่ารักตัวเองแล้วอะ เขาจะไม่รักคุณแล้ว เขารักคุณแล้วมันเจ็บเขาจะไม่รักคุณอีกแล้วเขาจะกลับไปรักตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์นี้เขาคิดยังไงกับคุณเขาพยายามตัดอกตัดใจตัดทั้งน้ำตาตัดทั้งที่ไม่อยากตัดค่ะ คุณอาจจะดีกว่าคนธาตุน้ำเขาจะ take action ไหม เขาจะ take action อะไรไหมคะ The Fool ค่ะการเริ่มต้นใหม่จริงๆด้วย เงินเท่านั้นที่ฉันต้องการการตัดสินใจมุ่งมั่นไปกับเงินกับงานกับชีวิตความรักไม่เป็นไรแต่เงิน ต้องมีต้องใช้ต้องกินเพราะฉะนั้นเขากำลังจะอดทนไปข้างหน้าหางานหาการหาเงินหรือ เขาต้องทนอยู่ตรงนี้ด้วยความรู้สึกที่อยากตัดแต่มันมีเหตุผลของเงินใครบางคนอาจจะ support กันว่าอยากเลิกไอ้คนนี้เลิกกันไอ้คนนี้นิสัยไม่ดีเลยนิสัยไม่เอาใจเราเลยให้แต่เงินเราแต่เราก็อยากได้เงินมันหรือเปล่า <laughs> เขาอยากมายืมเงินคุณหรือคุณไปยืมเงินเขาก็ได้การ support กันด้วยเงิน นะจ๊ะเขาจะทำอะไรไหมหรอเขาจะทำไหมเขาจะตัดจบเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ถ้าเขาบอกฝากบอกคุณได้ความในใจที่เขาอยากบอกคืออะไร ฝากบอกเดินไปเถอะคนดี The Star เขาต้องการไปไฝ่ฟ้าหาความสุขใหม่ๆแสงสว่างความสุขความสมหวังความรักที่เปิดเผยได้ความรักที่ดีความรักที่ไม่ได้ต้องปิดบังซ่อนเร้นเป็นความรักที่ไม่ต้องไปต่อสู้ดิ้นรนกับใครความรักที่ไม่ต้องเหนื่อยถ้าเขาบอกคุณได้เขาจะบอกว่าเขาขอเดินออกไปจากความเหนื่อยครั้งนี้เถอะใช่มันเจ็บมันทุกข์มันทรมานเลือกไม่ได้แต่ความเหนื่อยครั้งนี้เขาอยากจะพักเบรกการความรักแล้วมันเหนื่อยเกินกว่าที่เขาจะต่อสู้เขาเหมือนกับเขาก็ต่อสู้มานานแล้วแต่คุณต่างหากเป็นคนที่ไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำคือเยียวยาตัวเองเพื่อไปในวันข้างหน้าโอเคไหมจ๊ะ ไพ่แนะนำ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับความรักของคนวันจันทร์ ไพ่แนะนำบอกว่า เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันการที่คุณสองคนเลิกกันหรือไม่เข้าอกเข้าใจกันหรือเป็นแบบเนี้ยจริงๆมันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่จริงๆแล้วมันก็ต่างฝ่ายต่างต้องไม่ต้องมานั่งเสียเวลาให้กันและกันอยู่ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องถ้าใช่ไม่ต้องพยายามเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่า เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะมองหาสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับถ้าในบางคนยังเยียวยาได้อยู่ก็ ลองกลับไปดูว่าต้นตอของปัญหาคืออะไรแล้วแก้ที่ต้นตอของปัญหาอย่าแก้ที่ปลายเหตุของปัญหานะจ๊ะโอเคไหม แล้วก็รักตัวเองให้เป็นค่ะการรักคนอื่นรักตัวเองให้เป็นคืออะไรหมายถึงเราไม่รักคนอื่นเขามากเจ็บปวดกับเขามากเขาทำอะไรไม่มีใครทำอะไรได้ดั่งใจที่เราต้องการเราอยากให้เขารักเราแต่เขาไม่รักคุณจะทำยังไงเราอยากให้คนนั้นเขาคิดอย่างนี้กับเราแต่เขาไม่คิดคุณจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมองหาต้นตอของปัญหาปัญหาคือมาจากเรานี่แหละเพราะเราอยากได้ไงเราเป็นทุกข์ถ้าเราต้องการเราก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นดับกิเลสโดยใจเราค่ะใจของคุณสามารถอยู่อย่างมีความสุขหรืออยู่อย่างมีความทุกข์คุณสามารถเลือกได้มองที่ตัวตนไม่มีใครมาสร้างทุกข์ให้คุณได้ถ้าคุณจะไม่ทุกข์ตามถูกไหมคือความทุกข์ทุกคนมีแต่ว่าเรารับทุกข์มาเราปล่อยไปให้ได้บางทีจะไปนั่งฟังคนมาเล่าเรื่องดราม่าฟังคนนี้ฟังมาคนนึงเมื่อกี้ร้องไห้มาคนที่สองเพื่อนกันมาร้องไห้ให้เราฟังโหชีวิตฟังแล้วดราม่าเพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกอินไปกับการคนที่เขาเล่าให้คุณฟังแต่ถ้าคุณรับมาปั๊บโอ้เห็นอกเห็นใจรับมาปั๊บพอเขาไปปล่อยออกไปด้วยค่ะพยายามคิดให้ได้พยายามปล่อยให้ได้ว่าสิ่งบางเรื่องบางสิ่งก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปโฟกัสทุกเรื่องความรักก็เช่นกันกอดคนที่ห่วงใยคุณใครที่ห่วงใยคุณพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง แฟน ตอนอยู่กันนะเขาก็เป็นแฟนเป็นสามีแต่เลิกกันไปก็เป็นคนอื่นแต่เพื่อนไม่กลายเป็นคนอื่นพ่อแม่ไม่กลายเป็นคนอื่นนะจ๊ะ จัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ